ที่นี่คือห้องสมุดของดีไซเนอร์ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพค่ะ แบรนด์ที่มาวางอยู่ที่นี่เป็นใครบ้างใช่ไหมก็เป็นซัพพลายเออร์ที่ขายพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับการแต่งบ้านเนี่ยค่ะ หรือตกแต่งภายในทั้งหมด มันเป็นปัญหาที่ดีไซเนอร์เวลาพาลูกค้าไปดู material อ่ะ มันต้องไปที่นู่นที่นี่ไปหาซัพพลายเออร์แต่ละเจ้าซึ่งมันไกลมาก พอมันมีแบบเนี้ยมันง่ายจบเลยทีเดียว บานพับ บานอลูมิเนียม มือจับผ้าของเขาใช้บุใช้ทำผ้าม่าน ใช่ตัวที่อัปเดตในปีนี้ปี 2025 มาตั้งไว้ที่นี่ เราไปแต่ละจุดอะค่ะ มันจะมี QR code ของแต่ละซัพพลายเออร์เขาก็จะมีcontact ของเซลล์หรือเจ้าของ เพื่อที่เราจะได้ขอใบเสนอราคา หรือขอ material อื่นๆ เพิ่มเติมของบริษัทเขามาส่งให้เราได้ที่บ้านหรือที่ออฟฟิศ สิ่งนี้เขาเรียกว่า material board ค่ะ เวลาดีไซเนอร์ทำ 3D เสร็จอ่ะเขาจะต้องทำ material board แบบเนี้ยเพื่อให้ลูกค้าอนุมัติวัสดุ material board อ่ะมันก็จะประกอบไปด้วยอย่างอันเนี้ยก้าวเข้าใจว่าน่าจะเป็นห้องน้ำมันก็จะมีกระเบื้องแต่ละชนิด มีกระจก เป็นผ้าบุของเก้าอี้ที่ใช้แต่งหน้า นี่ก็คือ material สำหรับ 1 ห้องที่ดีไซเนอร์จะต้องจัดเพื่อให้ดูว่า 3D ที่เราทำเนี่ยพอมันเป็นวัสดุจริงอ่ะมันเป็นแบบนี้นะ ผิวสัมผัสเป็นแบบนี้จะได้เข้าใจตรงกัน และนี่แหละมันถึงต้องมีสถานที่ที่ดีไซเนอร์หรือลูกค้าสามารถมาดูวัสดุได้ โดยที่ไม่ได้ยากลำบากจนเกินไป รวมไว้ทุกแบรนด์ไว้ที่นี่ค่ะ ที่นี่คือ matlab